คุยกันได้ทุกตาคุยกันได้เนี่ยคุยกันได้เนี่ยฮะ
โอ้ยเย็ดแม่
ยิ้มอ่อน ยิ้มอ่อนด้วย ผมว่าดิว
มึงโหดกูแล้วว่ามึงจะเสียใจกันด้วยกูไม่ได้
พอรู้แล้ว
ไอ้เหี้ยแทนโหวตกู สีน้ำตาลใครวะ
ไม่ใช่ไอ้เหี้ย
เห็นไหมกูบอกแล้วไอ้เชี่ยดิวไม่ใช่
เชื่อกูว่าไอ้ไฟ ไอ้สัตว์เชื่อกูดิ ไอ้ไฟเชื่อกูดิ
ไอ้เหี้ยเดินมาหากูเนี่ยกูไม่ไว้ใจแล้ว นี่อ่ะกูไม่ไว้ใจแล้วไอ้สัตว์กูไม่ทำแล้วไอ้เหี้ยสแกนนิ้วมืออะ
Nope. ทำไมนายตามกูแปลกๆวะ <laughs> ทำไมมันตาม
โอ๊ยจะวนไอ้เหี้ยกันเนี่ย อย่ามึงเล่นอะไรกัน
เจ้าประจำเจ้าประจำพอรู้แล้วใคร
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเอ้ยกูรู้แล้ว ไอ้เหี้ยตามกู ไอ้เหี้ยตามกูด้วย
ไอ้แทน ไอ้แทน ไอ้แทนผมบอกแล้ว
ดูกล้องวงจรไง ตามจีจีหลัง
ตามซีจีหลัง ตามซีจีหลัง <laughs> ตาย เรียบร้อย เอาไอ้เหี้ยกูเฉยเลยกูยังไม่ได้ทำเหี้ยเลย
นี่อ่ะ
กูไม่ไปก็ไอ้ป่าไปเหี้ย
กูพูดอีกคำเดียวนะถ้าพวกมึงโหวตกูพวกมึงเสียใจแน่
ไปนิดนึงไปนิดนึง ใส่หมวกอ้าวกูก็ใส่ปะวะ
เอาแล้วใครกดอ่ะ
พวกมึงโหวตกูเสียใจแน่กูบอกให้
กูจะปิดทำไมวะมึงตายแล้วไอ้เหี้ย
มึงลองโหวตดิเสียใจแน่กูบอกให้
ตายแล้ว เออ ไปนะ <laughs> ใช่ใช่ไหมใช่ไหม ไม่ใช่ไอ้เจ ไอ้เจ
โอ้ยเหี้ยอะไรอ่ะ
ขังกูด้วย
มึงรู้ได้ไงวะพวกมึงอ่ะ สัตว์เดากันแท้ๆเลยพวกมึงอ่ะ
เดาเหรอเดาเหรอ เดาเหรอ เดาเหรอ
พวกมึงเสียใจแน่ลองดิ
ไม่เสียไม่เสีย ไอ้เหี้ย
ลองดูดิลองดูดิ
ไอ้เหี้ย
หรือเปล่า เฮ้ยลองเจมีนาวดูดิลอง
เอาไอ้เหี้ย เอา what the fuck
เหี้ยใบหวยโดน
เหี้ยกูไอ้เจนั่นแหละไอ้สัตว์
ต้องมีคนหนึ่งแหละ
เจเหี้ย
ไม่ปอนไม่หำเล็กอ่ะ
เอ้ยเป็นได้กูเคยเป็นแล้ว
เออเหี้ยมีสามรอบติดอ่ะ เป็นสี่รอบติดไอ้เหี้ย เจ๊เหี้ยอะไรเนี่ยกูเดินดูเนี่ย
ไม่มีใครกดรหัสเลยเว้ย
เหี้ยแพ้ว่ะเอาวิสุดท้าย โอ้ย
อีกเครื่องนึงไม่มีใครกดเลยเวยเอ้ย
ไอ้ปอน
เซตเดอร์ ไอ้เหี้ย
I like it cut, G.